สวัสดีครับมื้อนี้มากินเมนูนะครับผม เป็นตำบักม่วงนะครับ มีเล็บมือนางแล้วก็มีสะไบนางนะครับผม โรยด้วยกุ้งแห้งนะครับ มาครับเสียบๆน้ำกันเลยอยากกินส้มครับมื้อนี้ ก็เลยจัด มื้อนี้ได้เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็เปรี้ยวเลย ครับอีหลี น้ำปลาแดกนัว โอ้โห แบบสบายนั่ง โอ้คำเดียวรู้เรื่อง จัดจ้านมาก มีกับขายยังไง โหอวบ กุ้งแห้งกับหอมครับ เด็ด โอ้พริกแห้งครับเผ็ดครับ เจอพริกแห้ง สบายนั่ง พันเลย มาครับ โอ้ เผ็ด โอ้ สุดยอดครับผมแซ่บมาก